สวัสดีครับ ผมเภสัชกร วรวุฒิ เกรียงไกร รองคณบดีฝ่ายกิจการนิสิตและศิษย์เก่าสัมพันธ์ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ สำหรับสัปดาห์เภสัชกรรมในปีนี้นะครับ เราจะมุ่งเน้นนะครับในการรวมพลังเภสัชกรนะครับทั่วประเทศไทยนะครับ เพื่อสร้างโลกสุขภาวะที่ดีให้กับประชาชนคนไทยนะครับ ในส่วนนี้นะครับทางคณะเภสัชศาสตร์ ร่วมกับศิษย์เก่านะครับ ก็ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมนะครับ ในการที่จะสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับคนในชุมชนจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับเภสัชกรที่อยู่ในสสจนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีบทบาทหน้าที่ในการที่จะรายงานผลนะครับ การติดเชื้อ ผู้ป่วยโควิด รวมไปถึงผู้เสียชีวิตจากโควิดนะครับ และยังมีการคัดกรองนะครับผู้ป่วยโควิดนะครับที่จะต้องทำการรักษาต่อไปนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับเภสัชกรในสสจนะครับ ยังมีส่วนในการที่จะจัดสรรพื้นที่นะครับสำหรับฉีดวัคซีนให้กับผู้ป่วย หรือว่าคนในชุมชนอีกด้วยนะครับ เมื่อผู้ป่วยทราบตัวเองแล้วนะครับว่าป่วยเป็นโควิดนะครับ เราจะทำยังไงดีนะครับเภสัชกรในโรงพยาบาลนะครับ ก็จะต้องทำหน้าที่ในการที่จะจัดสรรหายามาเพื่อที่จะรักษาไม่ว่าจะเป็นฟาวิพิลาเวีย โมโนพิลาเวียนะครับ ในส่วนนี้นะครับ หรือถ้าผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยเด็กนะครับเภสัชกรในโรงพยาบาลนะก็จะต้องทำหน้าที่ในการที่จะเตรียมตำรับยาน้ำฟาวิพิลาเวีย เพื่อที่จะรักษาผู้ป่วยโควิดในกลุ่มกลุ่มนั้นเช่นเดียวกันนะครับ นอกเสียจากนั้นแล้วนะครับเภสัชกรในโรงพยาบาลเนี่ยยังต้องทำการจัดสรรและก็เตรียมวัคซีนนะครับสำหรับฉีดให้กับคนในชุมชนนะครับ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันนะครับ หรือว่าดูแลสุขภาวะของคนในชุมชนเนี่ยให้ดีขึ้น และก็ปราศจากโรคโควิดนะครับ มากไปกว่านั้นแล้วนะครับ ตัวเภสัชกรเนี่ยยังฝังตัวอยู่ในชุมชนตามจุดต่างๆนะครับ ที่เราจะเห็นได้ทั่วไป นั่นก็คือร้านยานั่นเองนะครับเภสัชกรในร้านยาเนี่ยยังทำหน้าที่ในการที่จะดูแลให้คำปรึกษา แล้วก็ยังเป็นที่พึ่งทางด้านยาให้กับผู้ป่วยโควิดอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ คณะเภสัชศาสตร์ของเรานะครับ ก็ได้จัดกิจกรรมสัปดาห์เภสัชนะครับ ที่ร้านยาและตลาดนัดมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็จะมีการให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับโรคโควิด และก็ตัว เอ ที เค นะครับ รวมถึงการจัดกิจกรรมให้คนในชุมชนเนี่ยได้มาร่วมสนุกอีกมากมายนะครับ ข่าวสารและรูปแบบของกิจกรรมนะครับ สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ